สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Star Payakorn คลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่าน โดยพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีธนู ระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที และช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกร ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที ถึงวันสิ้นปี คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาอีกช่วงหนึ่ง อิทธิพลของดาวเสาร์จะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรกันบ้าง ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีโอกาสทำคลิป เพื่อพยากรณ์ดวงชะตาของท่านอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ อิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีธนู ระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวเสาร์โคจรในราศีธนู ภายใต้ภพสหัชชะ สหัชชะแปลว่า มาด้วยกัน เกิดร่วมกัน หมายถึงพี่น้องที่เกิดท้องเดียวกัน คนใกล้ชิด เพื่อนฝูง การคบหาสมาคม การเดินทางใกล้ๆ การติดต่อสื่อสาร การเขียนจดหมาย เป็นต้น ดาวเสาร์โคจรภายใต้ภพที่สาม สหัชชะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุและปุตตะ จรมาอยู่ภพสหัชชะ ท่านว่าเสาร์เป็นสาม ท่านทายหมายจะเพลิดเพลินด้วยเงินทอง ดาวเสาร์ในภพที่สาม เรือนแห่งการคบหาสมาคมจะให้คุณอยู่บ้าง จะได้คบหาสมาคมกับผู้ใหญ่ คนสูงอายุ คนเก่าคนแก่ ตลอดจนเด็กๆ คนอ่อนวัยกว่า เด็กหน้าแก่กว่าวัย ทำให้โชคดีประสบความสำเร็จตามความหมายของดวงดาวและเรือนชะตา คือจะประสบความสำเร็จด้านการสมาคม จะได้รับความนิยมชมชอบจากสังคมเกี่ยวกับการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเจรจาทางธุรกิจ การคบหาสมาคม การเป็นตัวแทนนายหน้า การเป็นนักประพันธ์ การเขียนหนังสือ แต่เนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ที่โคจรช้า จึงต้องใช้เวลาในการต่อสู้ดิ้นรนที่ยาวนาน ดังนั้นกว่าจะสำเร็จได้หลักฐานมาแต่ละครั้งแต่ละอย่าง ต้องใช้เวลานานมากเป็นพิเศษ จะทำการใดจึงต้องค่อยเป็นค่อยไป สร้างความเหน็ดเหนื่อยและวิตกกังวลใจไม่น้อย ควรระวังปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนใกล้ชิด การหักหาญน้ำใจ สังคมจะนำพาความพึงพอใจมาให้ แต่ระวังจะแฝงความทุกข์ใจมาให้ในภายหลัง จึงควรดูแลรักษาสุขภาพอนามัย ความเป็นอยู่ของพี่น้อง คนใกล้ชิด เพื่อนฝูง และดูแลรักษาทรัพย์สินให้ดี ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ ความพลัดพราก ความวิตกกังวล ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปุตตะ เมื่อโคจรมาอยู่ในภพสหัชชะ จะส่งผลดีด้านการสมาคม วงศาคณาญาติ บุตรบริวาร จะได้คบหาสมาคมกับผู้ใหญ่ คนสูงวัย คนต่างวัยกว่า ควรรอบคอบในการเดินทาง การสมาคมมีความเป็นกันเอง สนิทสนมแนบแน่น แต่เนื่องจากดาวเสาร์เป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์ จึงควรระมัดระวังเรื่องปัญหาความขัดแย้ง เกี่ยวกับการคบเพื่อน พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด จะสร้างปัญหาอุปสรรคให้เดือดร้อนวิตกกังวล จึงควรดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดให้ดี เพราะอาจเจ็บป่วยไม่สบายหรือมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกร ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันสิ้นปีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวเสาร์จะโคจรเป็นเกษตรในราศีมังกร ภพพันธุของชาวลัคนาราศีตุล พันธุแปลว่าสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน หมายถึงสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันมากับเจ้าชะตาเวลาเกิด ได้แก่ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดิน พ่อแม่พี่น้อง วงตระกูล ยวดยานพาหนะ การศึกษา ความสุขโดยทั่วไปเป็นต้น ดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุ จรมาเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลักฐานมั่นคง จะมีการริเริ่มสิ่งอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการสร้างหลักปักฐาน บ้านเรือน ที่ดิน สำนักงานและยวดยานพาหนะ จำเป็นต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้ง มีปัญหาอุปสรรคให้แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเอาใจใส่ครอบครัว บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดิน ยวดยานพาหนะ มีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างหลักฐาน เพื่อความมั่นคงของชีวิต แต่กว่าจะได้หลักฐานมาแต่ละอย่างต้องใช้เวลานาน เหนื่อยยากแบบค่อยเป็นค่อยไป จึงทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลใจ ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับครอบครัว บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดิน ยวดยานพาหนะ มีความคิดที่แปลกแหวกแนวไม่ซ้ำแบบใคร คู่ครองคนรักวางตัวเสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ ระวังพ่อแม่ ญาติพี่น้องจะเจ็บป่วย สูญเสีย จึงควรดูแลรักษาสุขภาพอนามัย ความเป็นอยู่ของบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ คนในครอบครัว ภายในบ้าน และดูแลรักษาทรัพย์สินให้ดีด้วย และนี่ก็คือคำพยากรณ์จากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีโอกาสทำคลิป เพื่อทำนายดวงชะตาของท่านอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ